ที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด เห็นชอบ3มาตรการช่วยชาวนา แก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ เตรียมเสนอคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติอนุมัติสัปดาห์หน้า
วันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเชิญนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หารือเรื่องราคาข้าวและสินค้าเกษตรจึงได้สั่งการให้เร่งพัฒนาพันธุ์ข้าวและพยุงราคาข้าวด้านนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดเพื่อพิจารณามาตรการแก้ไขปัญหาราคาข้าวเปลือกนาปรังตกต่ำ ว่าที่ประชุมได้มีมตินำเสนอมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกนาปรังปี 2568 จำนวน 3 มาตรการหลัก ใช้งบประมาณรวมกว่า 1,893 ล้านบาท ซึ่งจะนำเสนอให้คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติพิจารณาอนุมัติในสัปดาห์หน้า ประกอบด้วยสินเชื่อชะลอนาปรังมาตรการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการโรงสีในอัตรา6%ต้องเก็บสต็อกไว้ 2-6 เดือนและต้องซื้อข้าวสูงกว่าราคาตลาด200 บาทต่อตันขึ้นไปเป้าหมาย 2 ล้านตันและมาตรการเปิดจุดรับซื้อข้าวเปลือกโดยรัฐสนับสนุนค่าบริหารจัดการ500 บาทต่อตันและผู้ประกอบการต้องรับซื้อข้าวสูงกว่าตลาด300 บาทต่อตันเป้าหมาย 300,000 ตัน
ก็เป็นเรื่องสินเชื่อชะลอนาปังเนี่ยให้ 1,500 บาทนะครับให้กับชาวนานะ 1.5 ล้านตันนะครับถ้าเกิดชาวนาไหนมีโรงมีที่เก็บเองก็ได้ไป 1,500 เลยแต่ที่ไหนถ้าไม่ได้มีที่เก็บเองก็ต้องไปแบ่งกับสหกรณ์หรือโรงสีนะครับอันที่สองคือชดเชยดอกเบี้ยนะครับ2ล้านตันนะครับ 2-6 เดือนนะครับสุดท้ายก็คือการเปิดจุดรับซื้อนะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะขายทันทีเพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้นทันทีเนี่ยเราก็จะเปิดจุดรับซื้อนะฮะชาวนาจะได้เพิ่มอีก300 บาท
นอกจากนี้ได้มีมาตรการที่ดำเนินการควบคู่ซึ่งไม่ใช้งบประมาณโดยจะได้ร่วมมือกับห้างค้าปลีกโมเดิร์นเทรดห้างท้องถิ่นจัดจุดจำหน่ายราคาไม่เกิน100 บาทเพื่อกระตุ้นการบริโภคเป้าหมาย 500,000 ตันและมาตรการส่งเสริมการส่งออกข้าวไทยโดยขอความร่วมมือ Exim Bank จัดสินเชื่อพิเศษให้ผู้ส่งออกข้าวในอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง สำหรับข้อเสนอของเกษตรกรเรียกร้องให้พิจารณามาตรการช่วยค่าบริหารจัดการไม่เผาฟาง500 บาทต่อไร่ที่ประชุมได้มอบหมายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำรายละเอียดโครงการเพื่อช่วยเหลือต้นทุนการผลิตอันเนื่องมาจากการห้ามเกษตรกรเผาฟางและตอซังข้าวก่อนนำเสนอนบข.เพื่อพิจารณาและนำเสนอคณะรัฐมนตรีตามระเบียบต่อไป เอกวินกากนิกรายงาน